โดนแม่ตีไอ้สัส
<laughs> โอเคครับกราบสวัสดีคนดู เอ้าเฮียไม่เปลี่ยนแล้ว จบแล้ว เดี๋ยวก่อนนะครับ รีเสียงเกมแป๊บหนึ่ง นี่ทำ Ultimate PSG-1 นะครับ อุ้ย กล่องไอ้สัตว์ ไปหลังกล่องนี้ก็จบดิ เมื่อกี้ไปหัวเราะเอเปกมา ยิงไม่ได้เลย ตามคลิปเลยแล้วกันไหนๆก็เที่ยงคืนแล้ว ตอนนี้มีคนรีวิวไหมผมก็ไม่เคยเห็นใครรีวิวนะ มันเรามารีวิวชัดเลยแล้วกันกับสไนเพจที่วันที่เมด ลูกหมด ไม่โดน มีคนเจ็ดหักเลย2 คิวเลย น้องผมใครวะ เดี๋ยว ของผมมีครับ โอ้โหโดนดาโกนอฟ โคตรโกงไอ้ปืนเฮียแต่มีนะแต่ผมไม่เล่นรู้สึกว่าทำคลิปไปแล้ว อุ้ยเฮียเอ้ยออกประตูไม่ทัน ช้าไปหน่อย ระหว่างเราเดินประตูมันโลมันต้องหยุดนิ่งไง กระโดดไม่ได้ โอ้โหเฮียแล้ววะเนี่ยผมถอยก็เลย เนี่ยโอ้โหไอ้เฮียเต็มตัวไม่ตายแม่งสดทีเดียวกูตาย ต้นตีนเหรอครับ เฮียเนี่ย กูยิงแม่งเต็มตัวไม่ตาย โอ้โหเรียบร้อยสัตว์ ไม่มีโควต้ากับเขาเลย แล้วเดียวปุ้งเดียวหลับ เนี่ยไอ้เหี้ยดูดิ โอ้พวกมึงนี่ขนาดกูกระโดดยิงแล้วมึงยังยิงกูโดนโอ้โหมึงโหดกระจังเลยวะ มึงกระโดดเก่งเกินยิงเก่งเกินเหี้ย โอ้โหไอ้สัตว์แต่ตัวเปล่ายิงเดียวไม่ตายงงวะล่ะ ไม่มีเหี้ยยิงเต็มอกเลย ไม่ตาย หลังกูใครไม่รู้ อะไรอ่ะโอ้โหยิงนัดเดียวแทบไม่ตายกันเลย กลัวเลยวะเนี่ย กลัวเลยเอ่ยฮัลโหล เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย โอ้สองนัดไอ้เหี้ยตัวแม่งเหมือนจะไม่มีอะไร ไม่โดนอีก ติดเหลี่ยมไปหน่อย มันไม่กระโดดตามที่ผมเล็งไงมันกระโดดไปทางอื่นไง แล้วก็ยิงว่าไปนัดแรก โอ้โห นัดเดียวตายเลยเหรอ โอ้โหโอ้โห What the fuck อะไรครับเนี่ย ทัมมิ่งยังเป็นอย่างนี้ครับ โอ้โหตัวเปล่าสองนัดตาย โวยเลยครับพี่น้อง มีไม่รู้ใคร เห็นตัวนึงตัวเปล่า แต่เอาได้อยู่ ลัดกูอีกไอ้สัตว์ ไม่ตายนะเดียวไม่ตายเฮ้ย กระดังตัวหนึ่งไม่รู้ใคร โอ้โหโห กูโดนอย่างนี้มึงยิงกูโดน แม่นยังวะ อะไรอ่ะโอ้โหนัดเดียวไม่ตาย นี่อะไรวะเนี่ยตัวป่าที่นี่หลายรอบมานะ โอ้โห นั่งต่ำดิไอ้สัตว์ กูไม่เห็นตัวมันเลยเมื่อกี้เนี้ยมันนั่ง มาแล้วเข้ามาแล้วตัวหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ยยิงไม่โดน โอ้โหโดดทั่วเลยสัตว์ ยิงไม่โดนแม่งเบี้ยวชิบหายเลยกระสุน นายไม่ค่อยอยากเล่นอะไรหรอกเล่นไม่เก่งเลยอ่ะ หลังไม่รู้ใคร โอ้โหไอ้สัตว์ ดูดิผมยิงแม่งทีเดียวไม่ตายไอ้เหี้ยเนี่ย แม่งเสี่ยงทีเดียวกูหลับทันทีเลย มันไม่ใช่อ่ะ ตัวเปล่านั้นเดียวไม่ตายเออดี จะเลยไหมล่ะ ดูดิ กูยิงแม่งหลายตัวแม่งไม่เคยตายเลยเหี้ย ยิงไม่ถึงมันอีกแม่งวิ่งเร็วชิบหายเลย หัวเราะเอฟเฟกต์พอมาหัวเราะเอฟเฟกต์เนี่ย เฮ้ย ล้วน เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งรู้ได้ไงวะ หันจะยิงแม่งหันมาพอดีเลย แล้วมันก็หลบไงเมื่อกี้เนี้ย ไอ้สัตว์ลก รู้มากไอ้สัตว์ ไม่ตายด้วยสวยเวลาตัวเปล่าอ่ะ ส่วนกูมันเหลือมันได้ตลอดเลยวะ มีหนึ่งทียิงหนึ่งทีไม่ร่วง สุดชิบหายเลย สุดจัดเลย ถึกกันมากเลยแต่ละคนอ่ะ ถ้ามันคืนนี้มึงถึกกันจริง โอ้โห เล็งปุ๊บไม่ให้ตัวมันเป็นเสา ปาไปเรียบร้อยเลย ดับอนาถ มึงรีบไปไหนวะชิงแชมป์โลกไอ้สัตว์ ไอ้เวร